เจ เค โนแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกันค่ะ บ้านแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน สำหรับภายในบ้านนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีที่จอดรถ อยู่ในหมู่บ้านจิรศรีไพบูลย์ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านมือสองค่ะ สภาพพร้อมอยู่ มีพื้นที่ใช้สอย และมีพื้นที่ให้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัว อยู่ข้างบริเวณบ้านด้วยนะคะ ต่ำกว่าราคาประเมินค่ะทุกท่าน เจ้าของต้องการขายในราคา สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ประเมินได้ถึง สี่ล้านห้าแสนบาทด้วยกัน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้นะคะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ